ที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร นายชาธิป รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดพิธีปลูกต้นจามจุรี โครงการรักจามจุรีทรงปลูก เพื่อให้ต้นจามจุรีทรงปลูกคงอยู่คู่คนไทย โดยมีนางกวนกมลยุทธเสรี ผู้อำนวยการสำนักงานศิลปากรที่ 6 สุโขทัย นายบัณฑิตทองอาราม หัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ชมรมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปีการศึกษา 2518 และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี นางสาวดารุณีธรรมโพดล ที่ปรึกษากระทรวงวัฒนธรรม ชมรมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พ.ศ. 2518 กล่าวรายงาน เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2505 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้เสด็จพระราชดำเนิน ณ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พระราชทานต้นจามจุรี และทรงปลูกด้วยพระองค์เอง พร้อมทั้งมีพระราชดำรัสว่า 5 ต้นนี้ได้เลี้ยงตั้งแต่เกิด คือว่าปีที่แล้วไปที่หัวหินแล้วก็ปลูกต้นไม้ พวกนี้ก็เกิดมาด้วย เมื่อเกิดมาแล้วก็สงสารก็ต้องเลี้ยง เลี้ยงจนเติบโตพอควร ก็เห็นว่าโตแล้ว ควรเข้ามหาวิทยาลัยเสียที จึงขอฝากต้นไม้ไว้ 5 ต้น ให้เป็นเครื่องเตือนใจตลอดกาล โดยชมรมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปีการศึกษา 2518 จึงได้จัดทำโครงการรักจามจุรีทรงปลูก เพื่อให้ต้นจามจุรีทรงปลูกคงอยู่เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจตลอดกาล โดยการขยายพันธุ์ต้นลูกจามจุรีทรงปลูกให้กระจายออกไปในหลาย ๆ พื้นที่ เพื่อสร้างความร่มเย็นทั่วไทย โดยได้ขอความร่วมมือหน่วยงาน องค์กร องค์การสถาบันการศึกษาทุกจังหวัดช่วยสนับสนุนการปลูกต้นจามจุรีที่เพาะเมล็ดพันธุ์ต้นทรงปลูกให้ต้นจามจุรีงอกงามแก่ประชาชนทั่วไปทั้งนี้โครงการดังกล่าวได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรที่เป็นแหล่งมรดกโลกที่สำคัญจึงได้นำต้นลูกจามจุรีทรงปลูกมาขยายพันธุ์ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเพื่อให้ชาวกำแพงเพชรสืบไม้งามจามจุรีทรงปลูกร่วมกัน นายชาธิป รุจนเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรกล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชทานและทรงปลูกต้นจามจุรีที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและร่วมสืบสานพระปณิธานของล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 ที่ทรงเป็นแบบอย่างของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมซึ่งทั่วโลกได้ตระหนักรับรู้ดังจะเห็นได้ว่าองค์การสหประชาชาติประกาศให้วันคล้ายวันพระราชสมภพ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลกและด้วยความตระหนักในคุณค่าของความสำคัญของการปลูกต้นไม้เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมช่วยแก้ปัญหาโลกร้อนสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติต่อไป นายสุนทรฟื้นชมพูอายุ 55 ปีพร้อมด้วยภรรยาและลูกชายนำตัวตำรวจตรวจสอบบริเวณต่างๆในบ้านพักที่ถูกคนร้ายงัดเข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในบ้านโดยคนร้ายงัดหน้าต่างหลังบ้านเข้าไปในห้องครัวงัดประตูห้องครัวเข้าไปในบ้านงัดประตูหลังบ้านเข้าไปในตัวบ้านแล้วลงมืองัดลิ้นชักหัวเตียงนอนใต้บันไดบ้าน ขโมยเงินสดจำนวน 1,500,000 บาทที่ใส่ไว้ในกระปุกพลาสติกไปจนหมดเกลี้ยงก่อนจะขึ้นไปชั้น2ของบ้านเปิดประตูห้องนอนงัดลิ้นชักหัวเตียงนอนขโมยทองรูปพรรณไปอีกน้ำหนักรวม8บาทประกอบไปด้วยสร้อยคอทองคำหนัก8บาท1เส้นสร้อยคอทองคำหนัก2บาท1เส้นสร้อยข้อมือหนัก1บาท1เส้นสร้อยข้อมือหนัก1บาท1เส้นแหวนนาค1วงทองรูปพรรณทั้งหมดมูลค่ากว่า 200,000 บาทรวมมูลค่าทรัพย์สินที่ถูกคนร้ายขโมยไปเกือบ2ล้านบาท นายสุนทรเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุในช่วงเช้าตนและภรรยาออกไปตกปลาบริเวณอ่างเก็บน้ำไกลจากบ้านประมาณ 20 กิโลเมตรส่วนลูกชายออกไปฉีดยาในไร่มันสำปะหลังจนกระทั่งในช่วงเที่ยงลูกชายโทรศัพท์มาบอกว่ามีคนร้ายงัดบ้านขโมยเงินสดและทองรูปพรรณไปจนหมดจึงรีบมาดูพบว่าทรัพย์สินที่เก็บสะสมไว้นานหลายปีถูกขโมยไปโดยเฉพาะเงินที่ได้จากการทำการเกษตร 1,500,000 บาทพร้อมทองรูปพรรณโดยคาดว่าน่าจะอาศัยช่วงไม่มีคนอยู่บ้านเข้ามางัดและขโมยทรัพย์สินไป ขณะที่นายณัฐภพเงาประเสริฐลูกชายหรือลูกเลี้ยงเจ้าของบ้านเล่าว่าตนได้ออกไปฉีดยามันสำปะหลังในช่วงเวลาประมาณ 9 โมงเช้าและกลับเข้ามาบ้านในเวลาประมาณเกือบเที่ยงโดยก่อนออกจากบ้านตนสังเกตเห็นมีคนขับรถจักรยานยนต์ผ่านไปผ่านมาดูน่าสงสัยอยู่หลายรอบตนยังไปคุยกับคนแถวบ้านว่าใครขับรถมาวนไปวนมาแถวนี้หลังจากนั้นจึงออกบ้านไปจนกระทั่งตนกลับเข้ามาที่บ้านก็พบว่าถูกคนร้ายขโมยทรัพย์สินไปจนหมดซึ่งทางตำรวจเร่งหาเบาะแสคนร้ายเพื่อนำตัวมาตรวจสอบดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ช่วงเย็นวันที่ 3 กันยายน ตำรวจสายตรวจเมืองกำแพงเพชรพร้อมด้วยอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสว่างกำแพงเพชรธรรมสถานรับแจ้งมีคนกระโดดจากสะพานข้ามแม่น้ำปิงลงไปในน้ำจากการตรวจสอบมีประชาชนมุงดูจำนวนมากพบผู้ที่กระโดดน้ำเป็นผู้ชายมีประชาชนลงไปช่วยขึ้นมาจากน้ำได้กู้ภัยรีบนำตัวขึ้นรถส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชรให้แพทย์ตรวจดูอาการประชาชนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นผู้ชายกระโดดลงมาจากสะพานจากนั้นก็ลอยตัวอยู่กลางแม่น้ำปิงคนที่เห็นเหตุการณ์จึงลงไปช่วยขึ้นมาได้แต่ยังมีผู้หญิงอีกรายอยู่บนสะพานเตรียมจะกระโดดเช่นเดียวกัน จากการขึ้นไปตรวจสอบพบหญิงสาวรายดังกล่าวนั่งร้องไห้อยู่มีคนช่วยปลอบใจเพราะหญิงสาวคนดังกล่าวกำลังร้องไห้ด้วยความเศร้าโศกเสียใจ จากการสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์เปิดเผยว่าคนขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาเห็นหญิงสาวรายดังกล่าวกำลังปีนราวสะพานเตรียมจะกระโดดลงน้ำจึงคว้าแขนดึงตัวมาได้จากการสอบถามในเบื้องต้นทราบว่าทั้งสองคนเป็นแฟนกันขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดบนสะพานเพื่อพูดคุยตกลงปัญหาเรื่องส่วนตัวกันแต่ไม่สามารถตกลงกันได้ฝ่ายชายจึงกระโดดจากสะพานลงน้ำดังกล่าวหลังจากเกลี้ยกล่อมจนหญิงสาวอารมณ์เย็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำตัวไปสงบสติอารมณ์ก่อน
บริษัท Tipcable ทีวีจำกัด ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตบ้านความเร็วสูง พร้อมดิจิตอลทีวี เร็ว แรง ชัด ประหยัดเงิน ติดตั้งโดยทีมช่างชำนาญการ ให้บริการฟรีตลอดอายุสมาชิก ดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมง ไม่พลาดทุกการออนไลน์ สมัครวันนี้โทร 055 713806 055 716 779
ใครที่ติดใจและชื่นชอบในรสชาติถึงเครื่องแกง ย่างกันแบบกรอบๆ กัดเข้าไปถึงเนื้อร่วนๆ ของไส้กรอกพันกระต่าย ของกินขึ้นชื่ออำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร แต่หากจะรับประทานในแต่ละครั้ง ต้องนั่งรถไปซื้อถึงอำเภอพรานกระต่าย หรือจะฝากคนซื้อมาให้ ระยะทางยาวกว่า 30 กิโลเมตร แต่วันนี้ไส้กรอกพรานกระต่ายย้ายเข้ามาในตัวเมืองกำแพงเพชรเป็นที่เรียบร้อย อร่อยสะดวกสบายกว่าเดิมแน่นอน นางสาวรุ้งนภาขอนทองอายุ 43 ปีหรือเจ๊ต่อเจ้าของร้านไส้กรอกพรานกระต่ายเจ๊ต่อเจ้าเก่าเล่าให้ฟังว่าไส้กรอกพรานกระต่ายเป็นของขึ้นชื่อมีรสชาติถูกปากนักชิมมานานแต่จะซื้อมารับประทานต้องเดินทางไปไกลถึงอำเภอพรานกระต่ายจึงได้ขยายสาขามาเปิดในตัวเมืองกำแพงเพชรเพื่อให้ลูกค้าได้รับประทานกันง่ายมากขึ้นโดยจะนั่งทำกันสดใหม่ทุกวันทั้งผสมเครื่องแกงกับหมูข้าวยัดใส่เข้าไปในไส้มัดเป็นลูกๆก่อนจะนำไปอบและนำไปย่างอีกครั้งหนึ่งเพื่อเพิ่มความหอมกรอบอร่อยถูกปากกรอบๆเนื้อร่วนๆร้านไส้กรอกพรานกระต่ายเจ๊ต่อเจ้าเก่าเปิดเป็นห้องแถวเล็กๆติดถนนในซอยขั้นกลางระหว่างซอยชุมสายโทรศัพท์กับซอยร้านเช่าชวนชิมฝั่งถนนวัดคุยางตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรแวะมาอุดหนุนกันได้นอกจากจะขายปลีกแล้วยังมีแบบขายส่งอีกด้วย นายมนชัย ลุงชันชัยกรรมการบริษัทสิงโตทองไร้คอร์ปอเรชั่นจำกัดเดินทางเข้าพบนายพิเชษฐ์พิมพาผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกำแพงเพชรยื่นหนังสือขอให้ตรวจสอบความเสียหายข้าวที่กองไว้หน้าคลังของบริษัทสิงโตทองที่อคส.กองทิ้งไว้เป็นเวลากว่า 8 ปีจำนวนประมาณ 20,000 กระสอบหรือ 2,000 ตันข้าวเน่าเหม็นเสียภาพลักษณ์บริษัทเป็นอย่างมากและรัฐเสียหายกว่า 30 ล้านบาททางอคส.ทราบเรื่องนี้ดีอยู่แล้วว่าเรื่องนี้เป็นมาอย่างไรทางองค์การคลังสินค้าได้ออกสื่อบ่ายเบี่ยงว่าไม่ใช่ข้าวของอคส.วันนี้ก็เลยต้องมายื่นเรื่องให้ปปช.ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงต่อไป นายมนชัย รุ่งชันชัยเปิดเผยกับปปช.ว่าข้อเท็จจริงข้าวจำนวนนี้อยู่ในคลังหลังที่ A1 ซึ่งอคส.มาเช่าคลังสินค้าของบริษัทในการเก็บรักษาข้าวที่ส่งมอบคืนจากข้าวบรรจุถุงซึ่งเป็นเรื่องของสัญญาเช่าคลังสินค้าซึ่งรับมอบข้าวที่เหลือจากการปรับปรุงบรรจุถุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่ประมาณ 380,000 กระสอบหรือ 38,000 ตันต่อมาเดือนพฤษภาคม 2558 ได้เกิดไฟไหม้คลังหลังนี้อคส.ได้มาขนย้ายข้าวที่เสียหายจากไฟไหม้เปียกน้ำจากการดับเพลิงออกมากองไว้ด้านหน้าคลังก็จะมีทั้งข้าวดีและข้าวที่เสียหายจากการดับเพลิงจากไฟไหม้ประมาณ 40,000 กระสอบต่อมาในปี 2563 อคส.ได้เปิดประมูลข้าวจำนวนนี้มีผู้ชนะการประมูลไปได้มาขนย้ายข้าวออกไปแล้วยังคงเหลือข้าวที่กองอยู่หน้าคลังประมาณ 20,000 กระสอบหรือประมาณ 2,000 ตันทางนี้อคส.ได้เบิกค่าสินไหมประกันข้าวที่เสียหายจากไฟไหม้ไปแล้วกว่า 10 ล้านบาทเป็นจำนวนข้าวประมาณ 417 ตันแล้วยังมีข้าวที่เป็นส่วนหนึ่งของอคส.ที่ประมูลขายไปแล้วซึ่งเป็นทรัพย์สินของรัฐรวมอยู่ในกองเดียวกันจำนวนประมาณ 20,000 กระสอบหรือประมาณ 2,000 ตัน ซึ่งตอนนี้ก็เกิดข้าวเน่าเหม็นเสียหาย เพราะองค์การคลังสินค้าไม่เคยมาดูแลรักษา แต่มีการเช็คสต็อกสินค้าคงเหลือประจำปี ปีละ 2 ครั้ง และจากการที่องค์การคลังสินค้าออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่ข้าวของอคส.นั้นก็สามารถดูที่สัญญาเช่าคลังเป็นหลักก็รู้ว่าข้าวจำนวนนี้เป็นของอคส.หรือไม่ ในส่วนของเรื่องข้าวสารบรรจุถุงก็เป็นหมวกอีกใบหนึ่งที่บริษัทสิงโตทองเป็นคู่สัญญากับอคส.แต่เรื่องข้าวคลัง A1 นั้นอคส.ได้มาเช่าคลังเพื่อรับคืนข้าวสารที่เหลือจากการบรรจุถุงซึ่งอคส.ก็มีระเบียบปฏิบัติในการรับมอบโดยมี surveyor และหัวหน้าคลังสินค้ามาเป็นผู้ตรวจสอบคุณภาพและรับมอบข้าวเข้าเก็บไปในคลังแล้วถ้าไม่ใช่ข้าวของคลังสินค้าเหตุไฉนอคส.จึงนำข้าวไปเปิดประมูลขายได้และถ้าไม่ใช่ข้าวของอคส.แล้วเหตุไฉนอคส.จึงเบิกค่าสินไหมประกันภัยไปกว่า 10 ล้านบาทแล้วถ้าไม่ใช่ข้าวในความดูแลของอคส.ทำไมต้องมาเช็คสต็อกข้าวคงเหลือถึงปีละ2ครั้งการปฏิเสธว่าข้าวที่กองทิ้งไว้หน้าคลังนั้นไม่ใช่ข้าวของอคส.ทางอคส.ก็ต้องไปไล่เลียงหาความจริงหาผู้รับผิดชอบของเจ้าหน้าที่อคส.ที่เกี่ยวข้องต่อไป ขณะที่นายพิเชษฐ์พิมพาผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกำแพงเพชรหลังจากได้รับหนังสือร้องเรียนจากบริษัทสิงโตทองไร้คอร์ปอเรชั่นจำกัดเสร็จสิ้นแล้วได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าในประเด็นนี้เป็นการกล่าวหาพนักงานในองค์การของรัฐก็คือองค์การคลังสินค้าซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตามกฎหมายปปช.
ส่วนประเด็นที่มาร้องเรียนในเบื้องต้น ทางสำนักงานปปช.ก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงตามประเด็นที่ร้องเรียนว่าทางอคส.ได้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ทำให้สินค้าก็คือข้าวสารต้องพิสูจน์ว่าข้าวนี้เป็นข้าวของใครแล้วอยู่ในความรับผิดชอบของอคส.หรือไม่อย่างไรในขั้นการดำเนินการจะมีการส่งมอบเรื่องให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในเบื้องต้นถ้าเป็นข้อเท็จจริงมีมูลเป็นเรื่องการกระทำเรื่องการละเว้นปะปล่อยละเลยให้ข้าวสารที่มีการกล่าวหานั้นได้รับความเสียหายก็ถือว่าอยู่ในความผิดในขั้นตอนที่ปปช.ต้องรับไว้ดำเนินการต่อไป
บริษัททิปอิเล็กทรอนิกส์เซลล์แอนด์เซอร์วิสจำกัด จำหน่ายและติดตั้งกล้องวงจรปิดแบบมีสายและกล้องวงจรปิดแบบไร้สาย สามารถดูผ่านมือถือได้ทั่วโลก รับประกันนานสูงสุด 4 ปี มีให้เลือกทุกรุ่น ทุกราคา มีกล้องเหมือนมียามส่วนตัว มีกล้องเหมือนมียันกันโจร ในช่วงที่ห่างไกลกับบ้าน การมีใครสักคนมาเฝ้าบ้านแทนเรานั้น น่าจะเป็นตัวเลือกที่หายห่วงมากที่สุด ทิปอิเล็กทรอนิกส์ติดที่ทำการประปากำแพงเพชร สอบถามรายละเอียดโทร 055 712 160